น้อยๆนะคะ อันนี้เป็นปลาสด นะคะ ที่เราจะมาย่างเกลือนะคะ เราจะย่างไงให้มันสวย เราได้ปลาสดมาล้างให้สะอาดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ใส่ตะไคร้นะคะ ใบเตยลงไปในท้องนะคะ แล้วก็พามันไป น็อกน้ำแข็ง น็อกน้ำแข็งทั้งสดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วถึงมาย่างทำไมเราต้องน็อกน้ำแข็ง ถ้าเราไม่น็อกน้ำแข็งใช่ไหม เราพาสดๆแบบนี้ แล้วไปคลุกเกลือย่างเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ จะแตก เนื้อมันก็จะแตกออกผลิออกหมดเลย ก็คือประมาณว่าย่างแล้วมันจะเละนะคะ คือเนื้อมันดีดออก เราก็ต้องไปน็อกน้ำแข็งก่อนนะคะ แบบนี้ก็คือถ้าน็อกน้ำแข็งแล้ว มันก็จะไม่แตก ย่างออกมามันก็จะสวย เห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะ อันนี้ของลูกค้าไม่ได้น็อกน้ำแข็ง เห็นปะ มันก็จะแตกแบบเนี้ย เห็นไหม เนื้อมันจะผลิออกมาหมด นะคะ นี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ